เมื่อย้อนไปเมื่อ หก ปีก่อนนะทำไมอาการมันกำเริบขึ้นจนถึงกับต้องไปกินยาต้านเศร้ากินยานอนหลับจากหมอแผนปัจจุบันนะคะ ก็พี่จ๊ะเจอว่าปัญหาว่ามีโจรขึ้นบ้านตัวเองถึงสองครั้งเนาะขึ้นมาแบบน่ากลัวด้วยนะคะ มีการแบบว่าปะทะกันด้วยเนาะแบบว่าทำให้เราเป็นแพนิคหลังจากนั้นมาเป็นระยะเวลาอีกหลายเดือนเกือบปีเลยค่ะ คือนอนไม่หลับเลยนะพออะไรดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะคะ ก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็มานั่งดูกล้องวงจรปิดตลอดทั้งคืนเลยนะคะ วันนี้นะคะจะมาคุยกันเรื่องฝึกจิตต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ที่พี่จ๊ะฝึกจิตตามพระอาจารย์ธรรมทีโปเนาะแล้วก็จะมีคุณหมอปูเป้นะคะ เป็นโยเหมือนเป็นสะพานบุญนะคะ เผยแพร่สื่อสารให้กับพวกเราเนี่ยนะคะทำความเข้าใจในการฝึกมากขึ้น วิธีการฝึกของอาจารย์ก็คือการ กำหนดให้รู้ดวงจิตของตัวเอง ซึ่งจะอยู่ตรงกลางนะคะ ใกล้ๆกับลิ้นปี่เนาะบางครั้งพี่จ๊ะก็เจอเขาบางครั้งพี่จ๊ะก็ไม่เจอเขาจริงๆนะถ้าเจอเขาเอาเอ่อนิ้วไปไปจับดูเบาๆแผ่วๆเนี่ยนะคะ จะได้ยินเลยว่าตุ๊บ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 อย่างนี้นะคะทำให้เรารู้ว่าจิตของเราเนี่ยเกิดและดับตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นเวลามีอาการอะไรเกิดขึ้น หรือมีเรื่องราวที่มากระทบทำให้เราร้อนรุ่มนะระส่ำระสายเกิดโทสะเกิดโมโหเนี่ยเราก็จะ ตั้งสติทันแล้วก็รู้นะคะว่าเดี๋ยวมันก็จะดับลงนั่นเองนะทำยังไงก็ได้ให้เรากลับมาตั้งสติให้เร็วที่สุดนะคะบังคับให้อาการเหล่านั้นไม่เกิดเป็นไปไม่ได้นะคะแต่บังคับให้กลับมาแล้วก็ดับลงได้เร็วเนี่ยฝึกฝนได้จริงนะคะทำกับตัวเองมาแล้วเลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะเผื่อทุกคนเป็นเคสเดียวกับพี่จ๊ะนะเมื่อย้อนไปเมื่อหกปีก่อนนะทำไมอาการมันกำเริบขึ้นจนถึงกับต้องไปกินยาต้านเศร้ากินยานอนหลับจากหมอแผนปัจจุบันนะคะก็พี่จ๊ะเจอว่าปัญหาว่ามีโจรขึ้นบ้านตัวเองถึงสองครั้งเนาะขึ้นมาแบบน่ากลัวด้วยนะคะมีการแบบว่าปะทะกันด้วยเนาะแบบว่าเจอกับแม่บ้านของเราเนี่ยแล้วก็มีการปะทะกันเขาไม่ได้เป็นโจรที่แบบหนีอ่ะเออคว้ามีดอะไรมาปะทะกันต่ออะไรเงี้ยก็น่ากลัวระดับหนึ่งนะคะแต่ก็โชคดีว่าไม่มีใครเป็นอะไรนะคะของที่หายไปก็ไม่เยอะมากแต่มันทำให้เราเป็นแพนิคหลังจากนั้นมาเป็นระยะเวลาอีกหลายเดือนเกือบปีเลยค่ะคือนอนไม่หลับเลยนะพออะไรดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะคะก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็มานั่งดูกล้องวงจรปิดตลอดทั้งคืนเลยนะคะเป็นอยู่อย่างเงี้ยหลายเดือนมากพอเรานอนไม่หลับปัญหาที่เจอกับตัวเองก็คือตับของเรานะตับ ร้อนมากนะคะเพราะว่าตับไม่ได้รับการพักผ่อนฟื้นฟูเลยนะพอตับร้อนเนาะเขาเป็นเครื่องกลที่แบบว่า เครื่องใหญ่ในร่างกายของเราเลยอะชิ้นใหญ่มากในการที่จะขับพิษนะคะทำงานหน้าที่ต่างๆช่วยกลไกระบบการย่อยนะคะระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยพอตับร้อนเลือดก็ร้อนนะคะพอเลือดร้อนก็เกิดภาวะแห้งนะคะลำไส้แห้งนะคะเลือดลมโฟลว์ไม่ดีเพราะว่าเกิดการติดขัดแห้งงวดนั่นเองเนี่ยสาเหตุหลักเลยทำให้เราเนี่ยสุขภาพแย่ลงแย่ลงอย่างสุดเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะมาบอกว่าการที่จิตของเราเนี่ยไม่สบายเนาะอย่างเช่นของพี่จ๊ะเนี่ยเป็นแพนิคเครียดวิตกกังวลนะคะนอนไม่หลับต่อเนื่องเป็นเวลานานมันจะทำให้สุขภาพกระบวนการทำงานของสมดุลในร่างกายของเราอะ แย่ลงตามไปด้วยเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดมากแต่พอเราเริ่มฝึกจิตอ่ะตอนนี้พี่จ๊ะฝึกจิตถามว่าอาการแพนิคหายไปไหมไม่หายสนิทค่ะแต่ ดีขึ้นเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เวลามันกำเริบมันรู้สึกกลัว ได้ยินเสียงแล้วมันกลัว ก็จะไม่ลุกขึ้นมาดูกล้องวงจรปิดได้แล้ว ก็จะคิดว่ามันเกิดเดี๋ยวมันก็ดับ อะไรมันจะเกิดก็ดับ แต่อาจจะลุกขึ้นมาดูแวบนึงนะ เปิดประตูเปิดอะไรดู แต่เราหลับต่อได้ ในขณะที่เมื่อก่อนเราหลับต่อไม่ได้ เราทำใจไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนึง แล้วมันก็ยังมีปัญหาอีกเยอะแยะมากมายในชีวิต ปัญหาเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องลูกเรา อ่ะ ทุกคนน่าจะมีปัญหาเรื่องลูกเรา ก็คือว่าเราอ่ะชอบกลัวว่าถ้าเราอ่ะเสียชีวิตลงเร็วเงี้ย แล้วลูกเรายังเล็กอยู่เขาจะดำเนินชีวิตต่อได้ยังไง อันนี้ก็เป็นอาการแพนิคอ่อนๆอย่างนึงเนาะ พอกังวลวิตกกังวลแบบนี้ก็จะแบบระแวงระวังไม่กล้าให้ลูกได้ออกไปเรียนรู้อะไรเลย หรือว่าคือเครียดอะ เครียดกับเรื่องว่าอนาคตของลูกนะคะ พอเราเริ่มฝึกจิตแบบนี้จนนิ่งนะคะ จนเราถึง คือปีนี้เป็นปีที่พี่จ๊ะเพิ่งรู้สึกว่าตัวเองสำเร็จเนาะ สามารถคิดเกิดและดับได้แล้ว บางทีเนี่ยลูกจะขอออกไปเที่ยวห้างด้วยตัวเองอย่างเงี้ย เราก็กลัวลูกเราจะหายเนาะ แต่เราก็คิดว่าโอเค ทุกอย่างมันมีเกิด แล้วมันก็มีดับนะ เขาไปก็แนะนำให้เขาระวังตัวที่สุดนะ สอนให้เขารู้จัก เอ่อ ทางหนีทีไล่ให้มากที่สุด แล้วถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องยอมรับมันนะคะ อ่ะ อย่างเงี้ย คือทุก ทุกอย่างในชีวิตประจำวันเราสามารถเอาการฝึกจิตเกิดและดับที่มีอยู่จริงเนี่ย มาใช้ เอ่อ ด้วย ร่วมด้วยได้ในการทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็เลิกวิตกกังวลนะคะ ทำได้จริงนะ แต่มันต้องใช้การฝึกแหละ เออ พี่จ๊ะก็ฝึก การฝึกของพี่จ๊ะเนี่ยไม่ต้องหลับตา ไม่ต้องนั่งสมาธิเลยนะ พอรู้สึกตัวขับรถหรืออะไรก็ได้ พอเรารู้สึกตัวตั้งสติ หรือเรากำลังโกรธ เราตั้งสติ เราก็กลับมาที่ดวงจิต จับนิดนึง แล้วก็ตั้งสติว่าเกิดดับเกิดดับ อ่า ทำแบบนี้มา สาม ปีแล้ว ปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่าตัวเองได้ผลมากๆเลยนะคะ คือดับอารมณ์โทสะ ความวิตกกังวลลงไปได้อย่างเร็วมาก อ่า โอเค ไว้จะมาแชร์เคล็ดลับนะคะ การสร้างสมดุลชีวิตของตัวเองเนี่ยให้ฟังเรื่อยๆนะคะ